ข่าวห้ามพลาด EP 19 กลับมาแล้วพร้อมเรื่องราวหลากหลายรสชาติในรอบสัปดาห์นี้ เริ่มที่อันดับ 5 กับเรื่องราวของอดีตพระเอกดีกรีนายแบบชื่อดังเบิร์ดพิทยา ณ ระนองวัย 50 ปี ที่กลับมาอยู่ในความสนใจของแฟนๆอีกครั้ง หลังเขายอมรับกับวันบันเทิงว่าพิษโควิดทำให้ต้องตกงานจากบริษัททัวร์ที่ทำมานาน 10 ปี จึงหันมาเริ่มขับแกร็บส่งอาหารเป็นรายได้หลักและขายของออนไลน์ ไม่อายเพราะเราก็แค่คนคนหนึ่งที่ต้องสู้ชีวิต ยอมรับมีบ้างที่คิดถึงวงการหลังฝากผลงานละครเรื่องสุดท้ายไว้เมื่อ 25 ปีที่แล้ว
มันก็ต้องสู้อ่ะต้องสู้อาชีพอื่นที่ลำบากกว่านี้มีเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ายังสบายอยู่คือคนข้างนอกเขาจะมองว่าเราเป็นดาราแล้วก็แบบ
อืม
มาขับแก๊ปจริงๆก็คือคนปกติธรรมดาทั่วไป
อืม
เพียงแต่ว่าเคยได้มีโอกาส ได้เข้าไปอยู่ในวงการได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
อืม
ก็แค่นั้นเองก็ถ้ามีโอกาส ก็อยากจะกลับเข้าไปในวงการถ้ามีงานเข้ามาแบบตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ดี
ค่ะ ค่ะ
อันดับ 4 ต้องขอแสดงความยินดีกับซุปตาตลอดกาลของเมืองไทยเบิร์ดธงชัย ที่ได้รับการอนุมัติปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยถือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถมีผลงานเด่นชัด และเตรียมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า เจ้าตัวภาคภูมิใจจนยิ้มไม่หุบเลยล่ะค่ะ
วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ได้รับข่าวดีครับ กราบขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ท่านอธิการบดีนายกสมาคมมหาวิทยาลัย แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เล็งเห็นพวกเรา เบิร์ตขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นแรงผลักดันให้เบิร์ตได้มีวันนี้ เบิร์ตขอขอบคุณงานทุกงานที่ผ่านมาในชีวิตของเบิร์ตและที่จะลืมไม่ได้ต้องขอบคุณแบบเบิร์ตครับเบิร์ตได้เป็นด็อกเตอร์เบิร์ตแล้วนะครับเฮ้ยน้องๆพี่เบิร์ตได้เป็นด็อกเตอร์เบิร์ตจากที่ผมเป็นด็อกเตอร์แล้วเราจะ dance ได้ไหมครับ แล้วเรา น่าจะทำได้ปีหน้าเราเจอกัน
อันดับ 3 กับการเปิดใจของหนุ่มศรรามผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ที่ถึงกับบอกเลยว่า ผมไม่ไหว หลังอดีตภรรยากุ้งพลอยขยันไลฟ์แบบไม่มีเว้นวรรคด่าสาเสียเทเสียก่อนจะลงเอยด้วยการขอโทษ ซึ่งนี่บอกเลยว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ฟัง จนเริ่มชินกับพฤติกรรมเดียวดีเดียวร้าย และก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักที และถ้าตอนนี้ติดต่อมาขอเจอลูกก็คงจะยังเจอไม่ได้เพราะห่วงความปลอดภัยจากโควิด ก่อนจะขีดไฮไลท์ใต้ประโยคที่ว่า ผมไม่ใช่ผู้ชายที่ดี แต่ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นพ่อที่ดี
พ่อรู้สึกว่าเขาก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นอย่างนี้ครับเป็นปกติเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกครั้งในการเจอลูกมันไม่ได้ถูกพัฒนาหรือแก้ไขปรับปรุงไปในทางที่ดีเลยแต่อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงแล้วคุณติ๊กทำแล้วมาทำร้ายลูกกับทำร้ายผมผมต้องชี้แจงครั้งนี้ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ไหวผมไม่ไหวกับการที่ทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาที่ไม่ถูกอกถูกใจแล้วก็ออกมาแบบนี้ทุกครั้งแต่ถามว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมทำไม่ว่าจะให้ลูกเจอเดือนละ2 ครั้งเพิ่มขึ้นเป็น4 ครั้งแต่นี่แค่ขอเลื่อนจากวันเสาร์เป็นวันอังคารแล้วก็ไล่ลูกเงี้ยไม่เอาลูกแล้วพอถึงเวลามาไลฟ์สดด่าผมสารพัดแล้วพอถึงเวลา ขอโทษก็จบกันพี่เชื่อมั่นว่าพี่อาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่ดีแต่พี่เชื่อมั่นว่าพี่เป็นพ่อที่ดี
อันดับ 2 กับการออกมาประกาศติดโควิดของพลอยเฌอมาลย์ซึ่งถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยก็คงจะไม่มีใครว่าอะไร แต่งานนี้ไทม์ไลน์มันฟ้องว่าเธอเพิ่งกลับจากการท่องเที่ยวที่เกาะพะงันหลังมั่นใจว่าไม่พบเชื้อจากการตรวจถึง 3 รอบเพราะต้องสงสัยจากคลัสเตอร์ปาร์ตี้ภูเก็ตยอมรับการ์ดตกไม่ได้กักตัวให้ครบ 14 วันเพราะคิดว่าไม่เป็นไรไม่มีอาการแถมงานนี้ชาวเน็ตยังจับโป๊ะเพราะเธอลงรูปใน IG พร้อมแฮชแท็กเที่ยวทิพย์ทั้งที่ตอนนั้นมันคือการเที่ยวจริงแม้เธอจะพร้อมน้อมรับทุกคำวิจารณ์และยินดีรับผิดชอบต่อการกระทำแต่เรื่องนี้คงไม่จบแค่คำขอโทษเพราะล่าสุดนายอำเภอเกาะพะงันได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับพลอยในข้อหาไม่สวมหน้ากากอนามัยและไม่ยอมกักตัว 14 วันสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงตามข้อกำหนดเข้าพื้นที่เกาะพะงันแล้วด้วย อันดับหนึ่งต้องยกให้ความแรงทะลุจอของละครกระเช้าสีดาทางช่องวัน 31 ที่ทำเอาแฟนๆติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองจนพาเรตติ้ง EP ล่าสุดสูงถึง 5.7 แถมยังแจ้งเกิดให้กรีนอัษฎาพรที่พลิกมาเล่นร้ายในบทเมียน้อยยืนหนึ่งจนหลายคนหมั่นไส้อยากฝากตบรำนำด้วยเปลือกทุเรียนจริงๆ
อีศักดิ์ศรี
เฮ้ยรำ
ปล่อย
หยุด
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 ปล่อยลำนะหยุดแกนั่น
ตั้งแต่เล่นละครมานะคะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนแบบกินได้รับคำจะเรียกว่าอะไรดีอะคำด่าเยอะมากคำด่าในบทของตัวละครของลำนำค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ
คำด่า
คือด่าแบบ
อืม
ด่าได้เจ็บแสบจริงๆอะกินอ่านแล้วกินยังคันๆเลยแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะกินว่ากินรู้สึกดีนะคะกินรู้สึกสนุกดีรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งของชีวิตเพราะว่าตั้งแต่ที่กินเล่นละครมากินไม่เคยเล่นแบบบทแบบนี้มาก่อนอันนี้คือครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าแบบ
เออเออ
การโดนด่าในการที่เรารับบทแบบนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอแบบได้โดนด่าก็แบบคือไม่ได้โรคจิตนะแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบนะเออสนุกดีอะไรเงี้ย
เออ อ่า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 
และไม่ใช่แค่กรีนแต่หนุ่มก๊อตจิรายุยังทำเอาแฟนละครสาวๆหลงหนักจนหาทางออกไม่ได้ติดใจในความอบอุ่นงานละมุนของคุณอำพลขนาดรู้ทั้งรู้ว่านอกจอเขามีหวานใจตัวจริงอย่างโบเบญจวรรณอยู่แล้วก็ยังอดให้เป็นหลัวทิพย์เฮ้ยสามีแห่งจักรวาลไม่ได้เลยอะค่ะ
สามีแห่งจักรวาลเนี่ยเป็นยังไงมั่งกับความรู้สึกก๊อต
ค่ะ เออเขินแทนอ่ะ
ผมเอาจริงๆนะผมเขินไปหมดแล้วแล้วผมก็ไม่รู้จะวางหน้าไว้ยังไงผมแบบ
อืม เออ
เวลาพ่อมาแซวพี่มาแซวน้องมาแซวผมก็แบบ เออ ก็ไม่รู้จะยังไงคือเขาผมว่าเขารักตัวละครแต่ผมมันไม่ได้แบบตัวละครเลยนะคนละคนเลยนะ <laughs> แล้วจริงๆผมรับโปรเจกต์นี้ก็เพราะพี่นุ่นนะ
ไปแล้ว
ยังไงคะยังไง
ก็โอ้พี่นุ่นน่ารักครับเราอยู่ด้วยกันแล้วพอเล่นกันแล้วรับส่งกันแบบ น่ารักอ่ะสนุกอ่ะมันทำให้แบบ เหมือนเขาเล่นสเก็ตใช่ไหมพี่นุ่นอ่ะเวลาเขาอยู่บนบทเขาก็ลื่นไหลแบบนั้นเลยอ่ะ
อืม อื
แบบสเก็ตเลยอ่ะ
ม
แต่
งามมาเลย
โอ้โห
นี่ตอนนี้มันมีคำคำหนึ่งนะไอ้
ครับ
อืม
เต้าหมูอ้วน
โอ้ยอยากจะหยิกแก้มขึ้นมาทันทีเลยอ่ะเอ้
<laughs>
น่ารัก
ย
เป็นคำที่พี่นุ่นเขาอยากจริงๆพี่นุ่นเขาก็ดีไซน์ไว้นะว่าจะพูดคำนี้บ่อยๆอืมใช่แล้วเดี๋ยวตอนหลังเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่พูดไม่เรียกแบบนี้ละเรียกอีกแบบหนึ่งละ
อุ้ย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 
แต่รักคุณอำพลแล้วก็ต้องรอหน่อยเพราะการแพร่ระบาดของโรคโควิดที่ทวีความรุนแรงทำให้กระเช้าสีดาไม่สามารถถ่ายทำต่อได้ต้องงดออกอากาศชั่วคราวหากสถานการณ์ดีขึ้นก็พร้อมจะกลับมาให้ฟินและหลงรักแบบไม่ให้พักกันเลยล่ะค่ะ
ฉันให้เธอคบกับคนไม่ได้